ทำไมถึงดีอย่างนี้ ทำไมถึงดีอย่างนี้ เชื่อพระเยซูไม่ได้ไม่ได้ เยซู รอดได้รอดได้ เชื่อพระ ที่เคยตอกย้ำให้เราช้ำใจ เลิกจากความเจ็บป่วยที่เคยมีมาถึงตอนนี้ไม่มีโรคภัย การงานการเงินที่เคยขัดสน การงานการเงินที่เคยขัดสน
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่เฮาได้มาร่วมกันแต่บ่มีพระเจ้าเฮาก็บ่ได้มาเป็น
แม่เปิดแม่ออกก็ได้จะได้เราสะดวก
ก็บ่ได้ร่วมกันในคืนนี้เนาะเข้าค่ายสองคืน ได้รับกำลังได้รับพระพรทุกคืน โอ้ย พระเจ้าสัมผัส คืนวัน นี่วันสุดท้ายนี่เนาะพระเจ้าสัมผัสบ่ได้วางมือก็สิล้มเซ่ซ้ายเซ่ขวาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสำแดงชีวิตลูกเปลี่ยนแปลงทุก คืนทุกคืนขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ก็สิออกไปรับใช้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ลูกมานั่งอยู่นี่ก็เอาลูกมาบำบัดกับพระเจ้าก็รักษามารซาตานมันบ่ได้ดอกมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สิเฮ็ดได้นะ โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า ที่พอ ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าที่ลูกได้มาจุดนี้ลูกเลย พระเจ้าเฮ็ดทุกคืนทุกยามต้องอธิษฐานทุกเช้าทุกแลงอธิษฐานเพียพี่น้องเบิดทุกคนพงพันแล้วก็ถึงโบสถ์ใหญ่โอ้ย ขอบคุณพระเยซู สัมผัสลูกเจิมลูกลูกเปลี่ยนใจเปลี่ยนนิสัยบานนี่สิไปรับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตโอ้ยบ่มีผู้ใดยิ่งใหญ่เท่าพระเจ้าเด้อพี่น้อง ที่หนุนใจพี่น้องอย่าทิ้งพระเจ้า ไปใส่ก็ไปกับพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนวิงวอนนั่นล่ะจนว่าเพิ่นให้เฮาให้ทีเล็กทีน้อยเอาไปมากก็สิดีเนาะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะอุ้ยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเด้อแยกย้ายกันมื้อก็ขอพระเจ้าอวยพรมื้อแลงก็นอนหลับ ได้ว่าปกของพระเจ้าเด้ออีพ่อพระบิดาเอ้ยอาจารย์
เอเมนครับพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อฟังพระคำจบลงไปแล้วนะครับ สถานประกาศสามัคคี Atsamat ของเรานะครับ มีความเชื่อว่าพี่น้องทุกๆท่านคงจะได้รับพระพรและได้รับกำลังใจและได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณได้สูงขึ้นนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเมื่อรับชมรับฟังแล้ว พี่น้องก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งครับเพื่อจะเป็นพระพรต่อๆไป วันนี้สถานประกาศสามัคคี Atsamat ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน อย่าลืมพบกันนะครับคลิปหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ทำไมถึงดีอย่างนี้ ทำไมถึงดีอย่างนี้ เชื่อพระเยซู ไม่ได้ไม่ได้ พระเยซู รอดได้รอดได้ ความรักของฉัน ที่เคยตอกย้ำให้เราช้ำใจ และเจอความเจ็บป่วยที่เคยมีมาถึงตอนนี้ ไม่มีโรคภัย การงานการเงินที่เคยขัดสน การงานการเงินที่เคยขัดสน